ไอ ซี ที นะครับ หน้าต่อไปเลยครับ คอม ไอ ซี ที เรามีองค์ประกอบจากสองสำนักก็คือสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศ เรียกย่อว่า ไอ ที และสำนักบริหารข้อมูลกลางเรียกย่อว่า Data Center นะครับ จุด จุดทำงานที่แตกต่างและทำงานประสานกันในที่นี้ก็คือทางด้าน ไอ ที จะดูแลทางด้าน Infrastructure แล้วก็ระบบที่เป็น transaction ทั้งหลายอย่างเช่นระบบ Core Business อี อาร์ พี ระบบ เอ เอส เอ็ม เอส นะครับ ส่วน Data Center จะทำหน้าที่ บริหารข้อมูลบูรณาการข้อมูลแล้วก็ พยายามที่จะจัดทำข้อมูลดังกล่าวนำเสนอในรูป Visual Management เพื่อให้ผู้บริหารได้เห็นภาพสามารถประกอบการตัดสินใจหรือการบริหารจัดการนะครับต่อไป ขอบของ ไอ ซี ที มีองค์ประกอบ ทั้งหมดสี่ด้านด้านที่หนึ่งก็คือด้านการบูรณาการโครงการ ด้านที่สองก็คือด้านบูรณาการข้อมูลด้านที่สามด้านการบริการและนโยบายและแผนขอเริ่มจาก ส่วนส่วนแรกครับผม การบูรณาการโครงการ ในที่นี้เราหมายถึงการที่ ทั้งสองหน่วยงานเนี่ย เอาข้อมูลมาแชร์กันว่า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ที่จะทำเนี่ยเรามีโครงการอะไรอยู่บ้างเบื้องต้นเนี่ย จากการที่เราได้ร่วมหารือกันนะได้แปลง โครงการทั้งหลายให้อยู่ในรูป concept diagram นะครับดูหน้าถัดไปเลย แล้วก็ จะเห็นว่า concept diagram ก็คือการที่เราแปลงรูปภาพหรือ ที โอ อาร์ เนี่ยให้เป็นรูปภาพเพื่อให้สื่อสารและเข้าใจได้ง่าย ในการทำโครงการต่างๆนะครับ จะเห็นว่าโครงการ call center ระยะที่สี่โครงการ ไอ พี address นะฮะโครงการ Mobile Application ก็อยู่ในรูป Concept Diagram แล้วก็ ลองเอาข้อมูลลงในวิกินะครับก็จะเห็นอย่างตัวอย่างครับ ในขณะเดียวกันทางด้านบพหรือ Data Center เองได้จัดเก็บข้อมูลการบริหารโครงการลงไปในระบบบริหารโครงการของของตนเองอยู่แล้ว มีทั้งสองแบบทั้งในรูป structure ก็คือ record ของข้อมูลชื่อโครงการเลขที่สัญญานะครับแล้วก็ในรูปของ unstructured ได้แก่ไฟล์แนบต่างๆนะครับ ใน สิ่งที่เราได้เพิ่มเติมเข้าไปสดๆก็คือขั้นตอนการพัฒนา ที โอ อาร์ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นมา โดยเฉพาะเรื่อง Renovate ถ้าถ้า ถ้าพูดกันตรงๆก็คือเราคงไม่มีทักษะและความชำนาญในการ พัฒนาในเรื่องการวาดเขียนแบบหรือการถอดแบบแต่ว่าเราได้พัฒนาบุคลากร ให้สามารถที่จะ วาดวาดแปลนออกมาแล้วก็ นำไป ถอดแบบออกมาเป็นราคากลางนะครับ ซึ่งการทำงานดังกล่าวเนี่ย เราต้อง ใช้การปรึกษาหารือกับทางพัสดุเป็นอย่างมาก ซึ่งบางครั้งเนี่ยความคลาดเคลื่อนหรือความเข้าใจของเราก็ ก็ยังไม่ถูกต้องคือขั้นตอนดังกล่าวนี้ ได้ถูกแชร์ลงไปในระบบ เค เอ็ม แล้วว่า ขั้นตอนที่หนึ่งต้องทำอะไรสองต้องทำยังไงจน คือเอ่อเป็นการถอดความรู้ประสบการณ์และความล้มเหลวที่เราทำมาทั้งหมดใส่ลงไปถึงแม้เป็นโครงการเล็กๆถ้าเป็นโครงการใหญ่ๆก็คงต้องจ้างเขียนแบบออกแบบอยู่แล้วครับนี่เป็นโครงการเล็กๆเราก็เลยแชร์ให้ดูว่าเราสามารถทำได้และทำอย่างไรนะครับ ขอไปหน้าถัดไป ต่อไปเป็น หัวข้อการให้บริการเราจะแบ่งออกมาเป็นสองส่วนก็คือการให้บริการภายในและบริการภายนอกยกตัวอย่างบริการภายนอกก็คือ เราทำอยู่แล้วในในรูปของ Explicit Data ทั้งหลายที่เราได้รวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานภายในสำนักงานกสทช. เพื่อเผยแพร่อยู่ในรูปของห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือ กฎหมายหนังสือสิ่งพิมพ์ต่างๆทั้งเป็น soft file แล้วก็ตัวเอกสาร และบางอย่างก็เป็นในรูปของวิดีโอก็สามารถที่จะเปิดบนระบบ e-library ได้นะครับ ถัดมาก็เป็น ส่วนที่การให้บริการภายในในที่นี้ ส่วนงานของ Data Center ก็จะมี Call Center ใน Call Center ก็จะมี สิ่งภารกิจที่สอดคล้องกับ เค เอ็ม อยู่แล้วก็คือการจัดทำฐานข้อมูลองค์ความรู้นะครับ แม้กระทั่งเช้านี้เองเราก็ยังได้ประชุมเรื่องคูปองดิจิตอลทีวีร่วมกับ partner ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพยจสและก็สบเพื่อ หารือร่วมกันว่าถ้าเราจะตอบคำถามการให้บริการคูปองดิจิตอลทีวี คำถามเรามีอะไรบ้างตอบอย่างไรแล้วก็อาศัยเวทีนี้เป็นการ discuss กันแล้วก็ เอาข้อมูลที่ได้จัดเก็บไว้ใน เค เอ็ม เพื่อให้เจ้าที่ call agent ตอบคำถามนะครับ ถัดมาเป็นการบูรณาการข้อมูลนะครับในที่นี้ขออนุญาตแบ่งเป็นสามแหล่งข้อมูล ก็คือข้อมูลที่แบบเป็นมีโครงสร้างก็คือ structure data ในที่นี้มีสองส่วนก็คือ core business application และ non core business application นะครับและข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างก็ได้แก่ document record management สำหรับแหล่งข้อมูลภายนอกที่เราจะบูรณาการก็คือมาจากผู้ประกอบการกระจายเสียงและโทรคมนาคมครับ ขอรวมทั้งเรื่องการทำนโยบายและแผนในที่นี้เกี่ยวข้องในเรื่องของ ยกตัวอย่างเช่น Document Record Management เราจะต้องทำนโยบาย ของการจัดการเอกสารแล้วก็กฎระเบียบในการขอข้อมูลจากผู้ประกอบการภายนอกครับ ได้ลองเราได้ลองร่างตัว roadmap ออกมา และนำ roadmap นี้เขียนลงไปในวิกิแล้วเพื่อเพื่อแชร์ให้เห็นว่า หลังจากที่เราไปทำงานเนี่ยเราไปศึกษาดูงานมาแต่ละครั้งเราได้องค์ความรู้อะไรขึ้นมาแล้วก็ คิดว่าองค์ความรู้และแนวทางที่เราจะทำเนี่ยมัน จะเป็นในแนวนี้ถูกหรือไม่อย่างไรก็ต้องรอดูว่าคนที่เข้าไปติดตามเรามีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะอย่างไรนะครับ นี่เป็นการจัดทำโครงการ Document Record Management ก็คือการ บูรณาการข้อมูลในส่วนของ เอกสารแบบไม่มีโครงสร้างนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญ ธนาคารแห่งประเทศไทยจำนวนสองท่านแล้วก็ เริ่มทำข้อมูล ในส่วนแรกได้ออกแบบหมวดหมู่เอกสารแล้วก็ทำประชาพิจารณ์ภายในองค์กรไปแล้วครั้งครั้งหนึ่งเมื่อ สัปดาห์นี้ครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แล้วก็คงจะมีอีกหลายๆครั้งแล้วก็สุดท้ายก็จะต้องอาศัยคณะกรรมการ บริหารงานเอกสารเป็นคน รับรอง หมวดหมู่ข้อมูลแล้วก็รับรองตัวนโยบายก่อนที่จะนำเสนอไปยัง เลขาธิการเพื่อประกาศใช้ต่อไปนะครับ เราได้จัดทำกิจกรรมในวันที่ สิบสี่ กันยาเป็นการเชิญมาในวันอาทิตย์เพื่อเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ ไม่ติดภารกิจในเรื่องงานประจำแล้วก็ ให้บรรยากาศสบายๆทุกคนได้เรียนรู้ตั้งแต่คอนเซปต์ของ เค เอ็ม แล้วก็ MindMap เค-Map ที่เราได้ดีไซน์ขึ้นมานะครับ การใช้งานตัวระบบและแล้วก็แล้วก็มีการกินข้าวกัน ถัดมาก็ องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากทั้งสองสำนักก็ได้แก่การใส่ข้อมูล Procedure Manual ซึ่งอย่างน้อยเนี่ย เท่าที่เห็นก็คือ สำนักบพหรือ Data Center เองเนี่ยทำ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันแปด อยู่แล้วเรามี Procedure Manual ทุกกระบวนการที่เกี่ยวข้องเราก็รีบเอาลงให้เห็นภาพก่อนว่ามีกระบวนการอย่างไรแล้วก็สำนัก ไอ ที ก็เอาข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวข้องลงไปอย่างเช่นอินโฟกราฟิกการให้บริการของ ไอ ที นะครับ สำหรับ Success Story ของเราก็อย่างที่แจ้งให้ทราบว่าการบูรณาการโครงการเนี่ย เป็นเป็น สิ่ง แรกที่เราเห็นว่าน่าจะ นำเสนอและจับต้องได้เนื่องจากว่า โครงการที่ ไอ ที ได้จัดทำบางโครงการเนี่ยเราพบว่า ถ้าได้มีการพูดคุยกันอย่างเช่นเกิด กลุ่มกิจกรรมขึ้นมาเรามีการแลกเปลี่ยนเรามีการลงข้อมูล concept diagram อย่างที่โชว์ให้ท่านทุกท่านเห็น ผลปรากฏก็คือว่า หน้าต่อไปครับ ผลปรากฏก็คือว่าอย่างเช่นโครงการ e-library เราตั้งงบไว้ห้าล้านบาทในปีห้าเจ็ด ในขณะเดียวกันทาง ไอ ที ก็ตั้งงบไว้อีกโครงการนึงชื่อว่า e-book พอเอามา merge กันปุ๊บทำให้โครงการ e-library ของเราเนี่ยไปตั้งงบใหม่ในปีห้าแปดเพียงหนึ่งล้านบาทสามารถบูรณาการโครงการและใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ในโครงการของระหว่างในในขอบด้วยกันนะครับ แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือการแชร์โครงการระหว่างโครงการ File Sharing ของสำนัก ไอ ที และโครงการ Document Record Management ของ สำนัก Data Center ก็คือ จะเห็นว่าจิ๊กซอว์ทั้งทั้งสองตัว ที่รวมเห็นทั้งสี่ตัวนี้ก็คือมาจากสองโครงมาจากทั้งหมดสี่โครงการสามารถต่อกันได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็ลดค่าใช้จ่าย ลดระยะเวลา ลดการทำงานไปได้หลายๆอย่างสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือลดค่าใช้จ่ายไปได้ หกล้านบาทของ Data Center หลังจากที่เราใช้ระบบที่ทาง ไอ ที ได้จัดซื้อจัดหาในปีนี้แล้วนะครับ สรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะอาจจะดูเหมือนกระแสในปัจจุบันก็คือคำว่าทำก่อนก็คือว่าในชีวิตประจำวันใน ดี เอ็น เอ ของพวกเราเนี่ย โดยเฉพาะทีม call center เนี่ยต้องทำเรื่อง เค เอ็ม เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วตั้งแต่เช้ามา ต้องมานั่ง wrap up ข่าวประจำวันว่ามีผลกระทบอะไรที่เกี่ยวข้องและเราต้องเตรียมคำถามคำตอบอะไร แล้วก็ทำจริงแล้วก็ทำทันทีอย่างที่เห็นว่าแม้กระทั่งวันนี้ตอนเช้าเองเราก็ยังต้องรีบคุยเตรียมการในการตอบปัญหาคูปองดิจิตอลนะครับ และสุดท้าย ต้องทำให้ต่อเนื่องไม่ใช่ จุดไฟไหม้ฟางแล้วก็เราก็หยุดทำกันนั้นทุกทุกขอบก็สามารถเอาผลการดำเนินงานตัวอย่างและข้อเสนอแนะที่เราทำเนี่ยไปเป็นตัวอย่างได้ ขออนุญาตจบการนำเสนอไม่ทราบมีคำถามไหมครับ
กองเชียร์บอกว่าตั้งมือแล้วจะตก ตกทรงก็ขอเสียงปรบมือให้กับขอบเจ็ดค่ะ ไอ ซี ที ขอบเจ็ดอย่าลืมไปจ่ายค่าหน้าม้าด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขอบที่แปด